สวัสดีค่ะ วันนี้ พามาเยี่ยมชม โครงสร้างโกดังขนาดใหญ่ของ Happy Real Estate Happy Franchise นะคะ โครงสร้างโกดังตัวนี้จะอยู่ที่ พื้นที่ทั้งหมด 900 ตารางเมตร จะเห็นว่า พื้นที่ของเรา จะมีเสากลางรับน้ำหนักนะคะ แล้วก็ ด้านหน้าด้านข้างจะเปิดเป็นประตูโล่ง เพราะว่าโกดังนี้จะใช้สำหรับในการขนถ่ายสินค้าโลจิสติกส์ของ SCG นะคะ เราจะมี ออฟฟิศ ภายใน อยู่ที่พื้นที่ 52 ตารางเมตร แล้วก็ มีห้องน้ำ ให้ลูกค้า 4 ห้อง ค่ะ ถ้าใครสนใจสร้างโกดังคลังสินค้าหรือว่าโกดังเช่าขนาดใหญ่ ติดต่อได้นะคะ 0628374994 ค่ะ janhappy ค่ะ Happy Franchise Happy Real Estate ค่ะ ขอบคุณค่ะ